สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ วันนี้นะครับจะพามาอัปเดตการสร้างห้องน้ำนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ ที่บ้านสวนพี่หนูนานะครับ ตอนนี้ในส่วนของโครงหลังคาก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นเยอะแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็ลมพัดมาอากาศเย็นสบายนะครับ บริเวณบริเวณด้านข้างของแอดนะครับ ก็คือเนี่ยครับทุ่งนานะครับ ทุ่งนา ดีแต่ตอนนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ ดูลมนะครับ นี่นะครับ งาน งานเชื่อมนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านหลังนะครับ ขึ้นโครงแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เอฟ ซี ดูนะครับ ดูงานที่ช่างเขาทำงานนะครับ ตัว หลบนะครับ ตัวกัน กันสาดนะครับ เวลาฝนตก เวลาอะไรก็ตรงนี้ก็จะได้เป็นตัวหลังคานะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังคำนวณสังกะสีนะครับ ได้จักแผ่นกับช่าง เจ็ดแผ่น ดูหน้างานนะครับ ช่างก็กำลัง ทำในส่วน หน้างานนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ในช่างนะครับ รอดูผลงานนะครับ ในส่วนของระบบไฟฟ้านะครับนี่ครับทีมช่างนะครับ ทีมช่างเดี่ยวนะครับ ที่มาช่วยงานนะครับ ก็กำลัง ต่อสายไฟนะครับ ที่ ลากไว้นะครับ ก็ใส่ระบบท่อนะครับต่อใส่ท่อนะครับ กำลังเก็บงานนะครับ ระบบงานนะครับ ในส่วนของแนวสายไฟก็พี่เดี่ยวว่าต่อ เข้าอ่าต่อไว้แล้วนะครับรอแต่หม้อนะครับรอแต่ อ่าไปขอหม้อนะครับ นี่ ต่อจนถึงนู่นนะครับต่อไปฝั่งนู้น ก็ถ้าห้องน้ำเสร็จก็สามารถขอได้นะครับ ห้องน้ำ นะครับ หลายๆท่านที่มีประสบการณ์ในการขอ ไฟฟ้านะครับก็น่าจะ ระบบเดียวกันนะครับหน่วยก็ติดต่องานราชการนะครับ ก็ต้องมีทะเบียนบ้านนะครับ การขอทะเบียนบ้านได้จะต้องมีบ้านนะครับ บ้านมีแล้วนะครับแล้วก็ ห้องน้ำนะครับ ถ้ามีบ้านกับห้องน้ำนะครับถ่ายรูปแล้วก็ ไปขอเอกสารกับทางผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้าน เซ็นเอกสารให้นะครับ ท่านไหนมีประสบ ประสบการณ์ของท่านนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับวิธีการขอไฟฟ้านะครับ ก็แชร์สนทนากันได้นะครับ ในส่วนของแอดก็ประมาณนี้นะครับนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยนะครับก็แชร์ความรู้แลกเปลี่ยนกันได้นะครับเผื่อปัจจุบันเผื่อมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ของแอดก็เคยขอประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ